สวัสดีค่ะ สวัสดีเด็กๆที่น่ารักทุกคนนะคะ กลับมาพบกับคุณครูเพลินกันอีกครั้งนะคะ ในการเรียนออนไลน์นะคะ วันนี้เราจะมาเรียนรู้ในหน่วยที่ 16 นะคะ เกี่ยวกับเรื่องพืชนะคะ เรื่องที่ 4 ประโยชน์ของพืช ก่อนที่เราจะมาดูประโยชน์ของพืชนะคะ เรามาทำกิจกรรมเคลื่อนไหวและจังหวะกันก่อนนะคะ แต่คราวนี้คุณครูจะให้เด็กๆ ฝึกขยับกายขยายสมองกันก่อนนะคะ เด็กๆทำตามคุณครูก่อนนะคะ ไข่ต้ม ไข่ต้มให้เด็กๆทำมือแบบนี้นะคะ ไข่ดาวนะคะทำมือแบบนี้นะคะ ไข่ดาว ต่อไปไข่เจียวนำมือประกบกันแบบนี้นะคะ ไข่ต้ม ไข่ดาว ไข่เจียว แบบนี้นะคะ ไข่ต้มก็กำมือแบบนี้ ไข่ดาวแบบนี้นะคะ แล้วก็ไข่เจียวนะคะ เด็กๆพร้อมหรือยังคะ เด็กๆมาทำไปพร้อมๆกับคุณครูเลยนะคะ ไข่ต้ม ไข่ดาว ไข่เจียว อร่อยจริงเชียว ไข่เจียว ไข่ดาว ทุกวันกินไข่ตอนเช้า ไข่เจียว ไข่ดาว ไข่ต้ม ไข่เจียว เรามาลองทำกันอีกรอบนึงนะคะ ทำไปช้าๆพร้อมกับคุณครูกันนะคะ ไข่ต้ม ไข่ดาว ไข่เจียว อร่อยจริงเชียว ไข่เจียว ไข่ดาว ทุกวันกินไข่ตอนเช้า ไข่เจียว ไข่ดาว ไข่ต้ม ไข่เจียว ทำได้ไหมคะเด็กๆคราวนี้เรามาเรียนรู้กันเลยนะคะ พร้อมหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วเราไปดูกันเลยค่ะ เรื่องแรกนะคะ เราไปดูส่วนต่างๆของพืชกันนะคะ ส่วนต่างๆของพืชมีอะไรบ้างอันแรกนะคะก็คือ รากนะคะ ต่อไปนะคะลำต้นนะคะ ต่อไปคือ ใบนะคะ ต่อไปก็จะเป็นดอกและ ผลใช่ไหมคะ อันนี้ก็คือส่วนต่างๆของพืชนั่นเองนะคะ คราวนี้คุณครูจะมายกตัวอย่างนะคะ พืชที่สามารถรับประทานใบได้ ยกตัวอย่างเช่น ผักอะไรคะ ผักกวางตุ้งนะคะ ต่อไปเป็นผักคะน้า แล้วก็ผักบุ้งนะคะ ต่อไปก็จะเป็นกะหล่ำนะคะกะหล่ำปี ผักสลัดชนิดต่างๆนะคะ แล้วก็ผักชีนั่นเองนะคะ ผักเหล่านี้นะคะเราสามารถนำมารับประทานใบได้นะคะ แล้วก็มีประโยชน์นะคะ มีประโยชน์ต่อร่างกาย เพราะฉะนั้นเด็กๆต้องรับประทานผักด้วยนะคะ คราวนี้ต่อไปนะคะเราจะมาดูประโยชน์นะคะ เมื่อเวลาเด็กๆไปนั่งอยู่ใต้ร่มไม้เด็กๆรู้สึกยังไงคะ ร้อนหรือว่าเย็นคะ เย็นใช่ไหมคะเพราะว่าต้นไม้เป็นยังไงลูกให้ร่มเงากับเราให้ความร่มเย็นแถมยัง ให้ออกซิเจนกับเราด้วยใช่ไหมคะต่อไปนะคะ เป็นอะไรคะ ให้ ที่อยู่อาศัยกับสัตว์ชนิดต่างๆเยอะแยะมากมายเลยแถมยังเป็นอาหารให้กับสัตว์ชนิดต่างๆด้วยนะคะแล้วก็ อะไรคะ ไม้ดอกไม้ดอกทำให้เราสดชื่นนะคะเรามองไปทางไหนก็สวยงามใช่ไหมคะ คราวนี้นะคะต่อไป เราจะมาดูประโยชน์ของต้นไม้คุณครูจะยกประโยชน์ ตัวอย่างนะคะต้นกล้วยนะคะเพราะว่าต้นกล้วยสามารถนำมาใช้ประโยชน์ได้ทุกส่วนนะคะเรามาดูประโยชน์จากต้นกล้วยอันแรกกันเลยค่ะ อันแรกคืออะไรคะเด็กๆใบของต้นกล้วยเราจะเรียกว่าใบตองนะคะใบตองสามารถนำมาทำอะไรได้บ้างเอ่ย ส่วนใหญ่จะนำมาทำขนมนะคะมาห่อขนมนะคะโดยเฉพาะขนมไทยนะคะนิยมใช้ใบตองมาทำขนมมาห่อขนมนะคะต่อไปก็จะเป็นการนำมาห่ออาหารมาใส่อาหารนะคะแล้วก็นำมา ทำอะไรคะกระทงจากใบตองนั่นเองนะคะ สิ่งเหล่านี้เป็น วัสดุจากธรรมชาตินะคะทำให้เราไม่ต้องไปทำให้โลกร้อนนะคะช่วยลดโลกร้อนทำให้ขยะลดลงเพราะว่า วัสดุจากธรรมชาติสามารถย่อยสลายได้เองนะคะ ต่อไปประโยชน์ของ ก้านนะคะก้านกล้วยนะคะเราสามารถนำมาทำอะไรคะของเล่นเด็กๆเคยทำไหมเอ่ยเขาเรียกว่าหมาก้านกล้วยเด็กๆเคยเล่นไหมคะขี่ม้าก้านกล้วยนะคะเราไม่ต้องไปเสียเงินซื้อของเล่นเราสามารถนำ วัสดุจากธรรมชาติมาใช้นะคะในการ ประดิษฐ์ของเล่นเล่นได้นะคะ ต่อไปนะคะเรานำมา พิมพ์ภาพใช่ไหมคะพิมพ์ภาพเป็นรูปต่างๆเด็กๆทุกคนต้องเคยทำแน่ๆเลยใช่ไหมคะคุณครูต้องพาทำแล้วนะคะ ต่อไป เรามาดูผลของกล้วยผลของกล้วยสามารถทำประโยชน์ทำอาหารได้เยอะแยะมากมายเลยอย่างเช่นอะไรคะ กล้วยนะคะกล้วยเชื่อมแล้วก็อะไรอีกคะลูก กล้วยตากใช่ไหมคะกล้วยตากแล้วก็กล้วยบวชชีแล้วอะไรอีก อันนี้เขาเรียกว่าอาหารของทารกนะคะเราจะนำกล้วยมาบดผสมกับอาหารซึ่งทารกสามารถรับประทานได้นะคะ ต่อไปก็จะเป็น กล้วยกวนนะคะแล้วก็เป็นกล้วยฉาบนั่นเองนะคะมีประโยชน์ทั้งนั้นเลยแถมยังอร่อยด้วยนะคะต่อไปเด็กๆรู้จักปลีกล้วยไหมคะ ปลีกล้วยเราสามารถนำมาทำอาหารได้นะอย่างเช่นแกงเลียง นะคะแกงเลียงเราทำจากปลีกล้วยนะคะอร่อยและมีประโยชน์ด้วยนะคะแล้วต่อไปก็จะเป็นรากเรานำมาทำยารักษาโรคนะคะ ต่อไปลำต้นของต้นกล้วยทำอะไรได้บ้างคะ เด็กๆรู้ไหมเอ่ย นำมาสับสับสับเป็นชิ้นๆเพื่อที่จะทำอะไรคะทำอาหารให้สัตว์อย่างเช่นหมูใช่ไหมคะหมูเรา นำมาทำอาหารให้หมูได้นะคะสับให้หมูได้นะคะแล้วคราวนี้ เรานำมาทำอะไรได้อีก นำมาทำเป็นฐานของกระทงนะคะ คราวนี้เรามาดูประโยชน์ของพืชกันนะคะประโยชน์ของพืชอะไรบ้างเอ่ย เมื่อเราไปนั่งอยู่ใต้ร่มไม้เป็นยังไงคะ ต้นไม้ให้ความ ให้ร่มเงา ให้ร่มเงาแล้วก็ ให้ความร่มเย็นนะคะต่อไปต้นไม้เพิ่มออกซิเจนให้กับเราด้วยนะคะแล้วก็ยังเป็นที่อยู่อาศัยของสัตว์เป็นอาหารของคนและสัตว์นะคะ แล้วคราวนี้ก็แถมยังจะเป็นอะไรอีกยารักษาโรคได้อีกด้วยนะคะ เด็กๆเห็นไหมคะว่าประโยชน์ของต้นไม้ประโยชน์ของพืชนะคะมีประโยชน์กับเราเยอะแยะมากมายเลยนะคะคราวนี้เรามาดูใบงานกันนะคะ ใบงานแรกในหนังสือชุดบันทึกล่องรอยเล่มที่3หน้าที่13นะคะให้เด็กๆอ่านพยัญชนะตอปะตักนะคะและฝึกเขียนสระแล้วโยงเส้นจับคู่คำพยัญชนะตอปะตักที่ผสมสระเดี่ยวนะคะใบงานที่2ใบงานชุดเสริมทักษะหน้าที่12นะคะให้เด็กๆนำตัวเลขจากภาพด้านล่าง ที่เป็นภาพการใช้ประโยชน์จากต้นกล้วยนะคะมาเขียนลงในช่องวงกลมให้ตรงกับส่วนต่างๆของต้นกล้วยเมื่อกี้คุณครูบอกแล้วใช่ไหมคะว่าต้นกล้วยส่วนไหนนำมาทำอะไรได้บ้างนะคะ สำหรับวันนี้คุณครูมีกิจกรรมมาฝากเด็กๆเพียงเท่านี้ก่อนนะคะแล้วเจอกันในคลิปออนไลน์การเรียนในครั้งหน้านะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย